ยินดี 10 บาทครับ มหิตลาธิเบศรามาธิบดี
ชื่ออะไร
จักรีนฤบดินทร์ สยามินทลาธิลา นู่นนู่นถ่ายนู่นนู่นนู่น
แหมเยอะ
ทีนี้ฝนมันดีตอนปลายไม่มีน้ำใช่นะเนี่ย ไปหลงเสียฝนตกอัศจรรย์ อยากได้อันนี้ใช่ไหมคะถอยออกถอยนี้ถอยออก เนี่ยถอยได้ไม่อยากได้ลูกใหญ่
830 ซีซี เครื่อง LOD เครื่องเป็นเครื่องวี ไม่ตัว
เต็มหน้าผากหาดูยาก
แค่ไหนกี่วะกี่ใบ
ตั้งแต่ปี 2500 ค่ะ
ครับ
ประมาณสัก500กว่าใบอะค่ะ
500กว่าภาพครับ
ค่ะ
แล้วเก็บมาเนี่ยเราเก็บภาพแรกคือภาพไหนภาพ
ภาพนี้อะค่ะ ค่ะ
เป็นภาพแรกที่เก็บมา
ค่ะ
สามีเป็นคนเก็บครับ
ค่ะสามีกับดิฉันเป็นคนเก็บ
และทุกวันนี้เราก็ยังคงกราบสักการะท่าน
กราบไหว้ ค่ะ ค่ะสั่งสอนให้ลูกรักในหลวงค่ะให้ดำเนินการเป็นแบบอย่างของในหลวงค่ะ ในหลวงค่ะค่ะทำดีถวายในหลวง ทำเท่าที่ทำได้ค่ะขายของด้วยความซื่อสัตย์นะคะ ขายข้าวขายของตลอดไปค่ะ มียกมือไหว้ทั้งนั้นเลยค่ะ
มายกมือไหว้รูปภาพพระองค์ทุกคนครับ
ค่ะ ค่ะแทบทุกคนค่ะ
ที่มา
ค่ะที่มาซื้อของ
ซื้อของซื้ออะไรก็มาไหว้ก่อนไหว้พระองค์ท่าน
ค่ะ
ไม่มีใครพูดอะไรกับยายมั้ง
มีขอซื้อมั่งแต่ยายไม่ขายค่ะ
ครับ
เขาบอกยายยายเก็บมายังไงเก็บมาสะสมมาเรื่อยๆค่ะ สะสมจนกระทั่งเดี๋ยวนี้นะคะเห็นที่ไหนก็เก็บ
ครับ แล้วก็จะไม่ให้ใคร
ไม่ให้ใครค่ะ
เชื่อว่า พระองค์ก็ไม่มีใครกล้ามาเอาไปเด็ดขาด
ค่ะไม่มีใครกล้ามาหยิบเอาไปเลยได้แต่มาชมเชยเฉยๆแล้วก็ยกมือไหว้